กดชิปก็ผมกดชิป เฮ้ยยังชอบอะดูดิคนดูโฟอาร์ม แปลงร่าง ปุ้ม โอเคแล้วก็สวัสดีทุกท่านครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องรายการกี้นะครับผมก็วันนี้ผมจะมารีวิวส่งแอดออนนะครับผมจะพูดแล้วไปทำไมโอเคนะครับผมก็ทำที่สัญญาเลยครับผม เอาจริงไม่ขยายผมทำหรอกนะ แต่ผมอยากทำครับผมคือผมชอบแอดออนตัวนี้มากเลยครับผมคนดูคือผมยังดังไม่พอไงไม่มีเอฟเฟกต์ครับโอเค ออนออนตัวนี้ผมเป็นแอดออนที่มีชื่อว่าเบนเทนนะครับผมเบนเทนเออคือแอดออนตัวนี้คือแม่งโคตรสมจริงครับผมคนดู แบบผมโคตรภูมิใจในแอดออนตัวนี้ผมให้สิบเต็มยี่สิบเลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมผมถึงให้คะแนนตัวนี้เยอะนะครับผมเออแป๊บนึงผมเอานี้ออกก่อน ก็แอดออนตัวนี้ครับผมคือคุณสามารถที่จะแปลงร่างได้นะครับฟังไม่ผิดคุณสามารถที่จะแปลงร่างมันได้ คืออันนี้เป็น วี สอง ครับผมคือ วี หนึ่ง คือผมรีวิวไปแล้วนะครับผมเออ วี หนึ่ง แปลงร่างไม่ได้ผมแต่ วี สอง แปลงร่างนะครับผมนี่กดวางไปผมนี่วางหน่อยดื้อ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 แล้วก็มาเฮ้ยเจอเบเทนเพื่อน คือเราเก็บดีกว่าปึ๊บ ฟึบเฮ้ย เฮ้ย ไง เราได้เป็นเทนมาแล้วผมเอ้ยไม่ใช่ออมทิกดิออมทิกกด กดที่หน้าจอทีนึงครับผมปึ๊บ ไงโฟอาร์ม นึงปึ๊บ ไอ้ตัวจิ๋วครับผมตัวจิ๋วไอ้ตัวเนี้ยตัวตัวเนี้ยตัวเนี้ยไอ้เกเกมมาสเตอร์ครับผม เราเป็นเออ เจ้าตัวบอลไหมตัวบอลตัวตัวบอล ตัวบอลผมกดค้างครับผมกดค้าง กดค้างกดค้างไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ย ดูเฮ้ย ไอ้แล้วก็กลายเป็นบอลดูเป็นไงคนดูดูดิความฝันใฝ่ผมเป็นจริงแล้วคนดู <laughs> ดูดิเฮ้ยโคตรโคตรเฟี้ยวอะ เฮ้ย แอบเฟี้ยวกันไปแล้ว เป็นไงคนดู ดูดิ เฮ้ยโคตร คือผมจะบอกก่อนนะครับผมว่าถ้าคุณเล่นแอดออนเนี่ยครับผมคือเมื่อคุณแปลงร่างนะครับผมคุณห้ามถือไอเทมเด็ดขาดนะครับผม ก็ ไม่ต้องถามผมทำไมนะ ผมถือไม้ผมปุ๊บไงไม้หายไปแล้วผมคือห้ามไปถือไม้นะครับผมคือจะเป็นบั๊กอยู่เลยนะครับผมเออ เออคือสุดยอดอะคนดูแบบความฝันผมเป็นจริงแล้วนะครับผมคนดูดูดิเออโอเคก็เราไม่สามารถกลับไปร่างเดิมได้นะครับผมเนื่องจากต้องรอให้แบตหมดนะครับผมเออ คือถ้าตอนเรากลายเป็น คนเหมือนเดิมนะผมคือเราแบบ ถ้าตัวออมิทิกผมเราจะกลายเป็นสีแดงผมคือโคตรเหมือนจริงอะเออ แบบเหมือนจริงแบบผมจะร้องไห้อะ ทำให้ตัวเกม Minecraft ดูดูยิ่งใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยอะเออเรามารอกันดีกว่าครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมโอเคเราไปให้ครบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคคนดู สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ สิบแปดบวกครับผม <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโอเค ตืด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 สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วคนดู อย่างชอบเลยไอ้ตัวนี้ถ้ามีแบบนารูโตะแบบสมจริงประมาณแบบนี้แม่งจะโคตรเฟี้ยวเลยนะครับผมคนดู แม่งเจ๋งจริงแบบนารูโตะโกคุงประมาณเนี้ยดราก้อนบอลแซด แล้วก็อะไรอีกนะ โตเกียวกูส อะไรเยอะแยะไปหมดเลยผมอ่านพวกอนิเมะเออ สามเซนแล้วผมคนดูนะดูนะคนดูดูนะเห็นไหม ดูนะ เฮ้ยได้ยินไหมเฮ้ยดูดิ เฮ้ย เฟี้ยวเกินน่ะ เฮ้ยอยากได้ skin แบบนี้เลยอะแบบมีออมทิกติดไว้อะ แล้วก็ร้อยออมทิก reload ประมาณสามสิบเอ้ยให้ครบหนึ่งร้อยก่อนนะครับผมเออเป็นไงคนดูเริ่มชอบขึ้นมายังเฟี้ยวเลยอะล่ะเออโอเคมารีวิวส่วนนี้ของเป็นส่วนของรถนะครับผมนี่เอ๊ะไม่ใช่รถดิแก้นแม่เธอไอตัวจิ๋วครับผม ก็เป็นรถนะครับผม นี่สามารถขี่ได้นะครับผมแล้วก็สามารถโจมตีได้นะครับผมเออเฮ้ยออมทิกเติมไอ้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับผมต้องตัวนี้เออต้องตัวนี้ครับผมคือมันจะเข้าไปในรถนะครับผมตัวเนี้ย เนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้ครับผมก็จะเดินเข้าไปในรถนะครับผม ผลักต้องผลักก่อนปึ๊บเห็นไหม แล้วก็ขับไปรถโคตรเฟี้ยวสามารถโจมตีได้นะครับผมเออ ขอคิวบุ๊กนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราแลกเราแลกโทรศัพท์ผมยิ่งกากอยู่ โอเคต่อไปเป็นส่วนของเอ่อเอ็กซเรย์ผมตัววิ่งเร็วผมเอ็กซเรย์ แล้วก็เป็นส่วนของ Stone Creator ครับผมตัวโกงผมตัวโกง แล้วก็เป็นส่วนเควินเลวินนะครับผม สามารถ copy แร่ธาตุได้นะครับผมส่วนของเกวนนะผม แล้วก็เป็นส่วนของวิวมัดนะครับ ส่วนต่อไปเป็นส่วนของวิว วิวแกตครับผมไอวิวแกตตัวโกงครับผมแล้วก็ส่วนต่อไปก็ส่วนของซิกไฟครับผม แล้วก็ส่งโกสฟิกครับผมตัวผีสามารถทะลุได้นะครับผมแล้วก็สามารถล่องหนไปโจมตีได้ด้วยครับผมคือโคตรขี้โกงอ่ะแล้วก็ลิปจอนครับผม ตัวนี้มันต้องอยู่ในน้ำนะครับผมเออแล้วก็ไดมอนด์เฮดครับผม แล้วก็ส่งเควินนะครับผมไอเควินเอเลเว่นครับผมคือเป็นเป็นร่างที่เมื่อมันมันเข้าไปจับเออออเมติกของเบนนะครับผมเออแล้วก็คอนคอนนบอลครับผมตัวที่ผมแปลงร่างไปเมื่อกี้นะครับผมเออ เกส่วนไปส่วนของโฟอาร์มครับผม แล้วก็เฮบัสตัวไฟโคตรดีโคตรเฟียครับผมคือผมชอบแล้วก็คามมาสเตอร์ครับผม แล้วก็เบนครับผมเบนเทนครับผมแล้วก็แกนปะแม็กครับผมแม็กครับผมเออ ไงแม็แม็กมันออมทิกสีแดงมันเราเลยเว้ยคนดู เจ้าเบนนะดูดิเห็นไหม โอเคเราแปลงร่างกันดีกว่าครับผมเอาตัวอะไรดี อืมวิวมัดดีไหม มัดไปแล้วผมโฟอาร์ม อยากได้ตัวไฟคนดูตัวไฟตัวไฟตัวไฟอยู่ไหนวะตัวไฟ อืมนี้คอนบอลนี้ เออตัวนี้แปลงร่างกดค้างผม เป็นไง เฮ้ย ไม่จะเฟี้ยวไปแล้ว ไอ้แล้วก็กลายเป็นเป็นไงคนดู กดชิปก็ผมกดชิป เฮ้ยยังชอบอะ ไอ้แล้วก็กลายเป็นปั๊มกดชิปกดชิป เอออ่า ฉันคือฮิวมัส เฮ้อฮ่าฮ่าฮ่า เออฮือฮือฮ่าฮ่า ดูดิดูดิดูดิคนดูตอนตอนตอนบินดิตอนดูดูตอนบินดิเฮ้ยดูดิมีไฟตรงขาด้วยอะ เฮ้ย กดเฟี้ยวอะ แล้วก็ความสามารถในการกระโดดสูงครับผมนี่ เป็นไงเป็นไงล่ะฉันก็คือวิวมัดนะ อย่ามาซากฉันได้มากนะฮ่าฮ่าฮ่า ฮิวฮ่าฮ่าฮ่า โคตรชอบอะเอ๋แล้วมันแปลงร่างเป็นร่างตัวอื่นมันดีกว่าครับผมคนดู คือถ้าเราจะแปลงร่างกลับตัวอื่นเราคือต้องรออะคนดูเออ แล้วก็เล่นกับร่างนี้ไปก่อนแล้วกันไอ้เบนเทนอื้อเบนอย่ามาแย่งหน้าที่ข้าข้าคือ เทพเจ้าแห่งเบนเทน ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วโอเค บินบินเฮือ เฮือเฮือเฮือเป็นไงล่ะ เฮือฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เฟี้ยวแล้วมันล่ะ ดูคนดูดูดูดิ โอเคเรารอให้ร่างกลับก่อนนะครับผม กลับเป็นร่างเดิมก่อน โอเคกันดูกลับร่างเดิมแล้วผมดูดู ไงเป็นไง ปุ่ม เฟี้ยวเลย เดี๋ยวต้องรอให้แบตเต็มก่อนนะครับผมเออมันเพิ่มทีละ สามจุดสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเคเรา รอไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับหรือถึงว่าเออ เฮ้ยใครสามารถทำ skin แบบนี้ให้ผมได้บ้างอ่ะดูดิ อยากได้อ่ะ skin แบบเนี้ยแล้วก็มีเอามาจิกอยู่ด้วยอ่ะแต่ผมไม่เอา skin นี้นะครับผมเอาแบบเอา skin สีฟ้าแบบ แบบเป็นของผมเองอ่ะเออ คือผมเคยมี skin สีส้มอยู่นะครับผมคือผมวาดเองอ่ะบางคนก็นึกว่าผมไปก๊อปปี้คนอื่นมาคือผมวาดเองคนดูไม่มีใครเชื่อผมไง วาดเองแล้วก็มัน skin ผมหายอ่ะเออ ผมเปลี่ยนเครื่องอ่ะแล้วมัน หายหมดเลยอ่ะ โอเค นี่บิวมัส ดูดิคนดูโฟอาร์ม เอ็กซเรย์เอ็กซเรย์ไหม ตัวนี้คอนเออตัวไหนดีวะที่มันเฟี้ยวๆลิปจอน ตัวบินได้ตัว เฮ้ยตัวตัวนี้น่าสนใจว่ะ เออตัวผีตัวผีตัวผี แปลงร่าง ปุ้ม เอ็มแอมแรนแชนเฮ้ยคนดูดิ ไอ้แล้วก็กลายเป็นเบนเทนโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยเบนเทน คือเรากดนั่งครับผมกดนั่ง กดนั่ง กดนั่งปุ๊บร้องหนนะครับผม ไม่มีมีเศษเศษเหลือแล้วนะครับผม แบบล่องหนแบบเนียนเกินครับผมดูเงาก็ไม่มียาก็ไม่มีครับผม ไอ้แล้วก็แกเป็นเบนเทนโดยที่เราไม่รู้ตัวกับเบนเทน <laughs> <laughs> มาดูกันว่าทะลุทะลุทะลุต้นไม้ได้ไหม น่าจะทะลุไม่ได้ครับผม ทะลุไม่ได้โอเคทะลุไม่ได้ รอให้กลับเป็นร่างเดิมก่อนนะครับ คนดูนะครับผมก็สำหรับใครที่อยาก ไปลองเล่นนะครับผมก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับผมเออ สำหรับผมนะครับผมผมค่อยไม่ค่อยมีเวลาแล้วนะครับผมเออแบตผมก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยนะครับ โอเคสำหรับใครที่อยากอยากไปลองเล่นนะครับผมก็ผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้ลิงก์ description นะครับผมก็ฝากไปโหลดกันด้วยนะครับอืม สนับสนุนคนสร้างนะครับผมเออโอเคครับคลิปนี้ขอฝากเป็นเพียงเท่านั้นนะครับแต่ใครชอบก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฉันจะไปหลอกหลอนแกถึงบ้านเลย <laughs> เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับผม รักทุกคนนะครับ แต่ไม่ใช่เกย์นะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบาย